สวัสดีค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงถ้าเราอัปเกรดจานใหม่ big size ใหญ่ขึ้นกว่าเดิม ความปลอดภัยที่มากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่าถ้าเราหยุดไม่ได้ตามที่ใจต้องการ ข้อนี้เรามาดูกันว่ารถที่มีการเพิ่มในเรื่องของตัวจานใหม่นะคะ เพิ่มในเรื่องของตัวดิสเบรกจานใหญ่ขึ้นกว่าเดิมอย่างเงี้ยมันความสามารถในการขับขี่มันจะมากขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลย เดินดูเลยค่ะ นี่จะเป็นแบบนี้เลย อันนี้หน้าจานใหญ่ สามร้อยแปดสิบ มิลนะคะ เป็นแบบนี้เลย เป็น Brembo นะคะยี่ห้อ Brembo รับประกันตลอดอายุการใช้งานจนกว่าจะเปลี่ยนรถเลยค่ะ อันนี้พี่เขากำลังใส่แม็กนะคะ เราดูกัน โอเค ไปด้านนู้นได้เลยค่ะ ไป โอเค เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ เขาใส่แม็กแบบนี้เลย เนี่ยค่ะ โอเคค่ะ ดูฝั่งนู้นได้เลยค่ะ มาเดี๋ยวแกพาดู อันนี้มันช่วยในเรื่องของตัวการเบรกที่สั้นขึ้นนะคะ ระยะเบรกที่สั้นลง แล้วก็เอาง่ายๆเบรกไม่ไหลอะค่ะพี่ แล้วก็หนึบมากขึ้นนะคะ แล้วก็เวลาเข้าโค้งนะจ๊ะ มันไม่สั่น รถมันจะไม่สั่น นะคะ แล้วก็อันนี้จากการที่เราเคยไปลองทดลองขับมาแล้วนะคะ รถจะไม่สั่น เอาง่ายๆคือ ถ้ารถที่คุณลูกค้าขับอยู่มันยังไม่จบ อยากได้เบรกที่ดีขึ้นกว่านี้ ก็มาติดต่อแต่งที่ศูนย์จบในศูนย์ครบทีเดียวได้เลยนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าเกิดสนใจก็ติดต่อมาได้เลย เดี๋ยวชมรถได้เลยค่ะ